อนุทินเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่เชียงใหม่ขานรับนโยบายเตรียมพร้อมรับมือช่วงหยุดยาว สั่งการทุกหน่วยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องปฏิบัติการ POC ชั้น สาม อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัด นำส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดศูนย์ณห้องประชุมหนึ่ง ปภ.อาคารสาม ชั้นห้า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ถือเป็นสัญญาณว่าเราตระหนักถึงช่วงเวลาที่มีความเสี่ยง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยรัฐบาลได้ให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการอำนวยการติดตามและสนับสนุนการปฏิบัติงานให้แก่ส่วนกลางในระดับพื้นที่ และให้หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกพื้นที่ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนน โดยจะมีทั้งการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเกิดความตื่นตัวและเตรียมพร้อมยานพาหนะสุขภาพของผู้ขับขี่ มีการตรวจเช็คความปลอดภัยของผิวจราจร การป้องกันอุบัติเหตุในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการเตรียมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นภายหลังการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เน้นย้ำกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ว่าให้ดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขจุดที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในทุกแห่ง โดยเฉพาะการ ติดตั้งระบบไฟส่องสว่างให้มีความสว่างทุกเส้นทาง ติดตั้งป้ายสัญญาณเตือนให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ขณะเดียวกันในด้านการขนส่งมวลชนขอให้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการจัดรถไว้บริการพี่น้องประชาชนให้เพียงพอต่อการเดินทางในช่วงเทศกาล ไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้าง ส่วนด้านการแพทย์ขอให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ต่างๆให้มีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและอุบัติเหตุรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นใน พื้นที่ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน